สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 นะครับเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ขออภัย FC นะครับเนาะ ที่บ่ได้ลงคลิปให้ FC ได้รับชม เพราะว่าก็พ่อน้อยก็ยากงานหลายนะครับเนาะ ก็สีข้าวเบิดมื้อเลยเมื่อวานนะครับเนาะ เลยบ่มีเวลานะครับเนาะ เลยบ่มีเวลาหาสูตรมาลงให้ FC ได้รับชม สำหรับข้าวในนาก็ตอนนี้ก็แล้วเบิดทุกอย่างทุกแนวแล้วนะครับเนาะ เข้าสภาวะปกติแล้วนะครับเนาะ ต่อไปพ่อน้อยก็จะได้มีเวลาคำนวณสูตรหลายๆอย่างลงให้ FC ได้รับชมกันต่อนะครับเนาะ ที่ผ่านมาก็อาจจะมีแค่เลขสูตรหลักลงให้ก่อนนะครับเนาะ สำหรับก่อนไปรับชมหลักร้อยก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้ว เราก็จะมาเบิ่งสูตรหลักร้อยที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วก็ผ่านแค่สูตรเดียวนะครับเนาะ ลงให้ FC ก็ประมาณสามสูตรนะครับเนาะ แต่ว่าผ่านสูตรเดียว สูตรนี้ก็กำลังเดินดีนะครับเนาะ หลักร้อยกำลังเดินดีนะครับ แต่ว่าก็มีหลุดบ้างนะครับ มีหลุดบ้าง ลงช่องงวดแรกก็ผ่านครับเนาะ แล้วก็มางวดที่สองหลุดนี่ครับ หลุดไปงวดที่ออก 202 ครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมาก็พักงานเอาไว้ ที่ออก 446 แล้วก็เขาเดินต่อ ผมก็ได้นำลงมาอีก แต่ว่าเขาก็ชนบ่ตรงตัวที่ออกครับเนาะ ชนไม่ตรงตัวที่ออก สองงวดหลังๆมา งวดก่อนก็ที่ออก 446 เขาก็ชนได้แค่งวดนั้นงวดเดียวนั่นเนาะ แล้วก็งวดที่ออก 951 เขาก็ชนบ่ได้เลขเก้า ได้ตัวอื่นครับเนาะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาเขาก็บ่ได้เลขเก้าคือเก่าครับเนาะ ชนได้ตัวอื่น ก็ออกเลขเก้าครับเนาะ ออกเลขเก้า ออกหลักร้อย งวดที่ผ่านมาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ออก 990 ครับเนาะ ครับ 990 ครับ สูตรนี้ก็ผ่าน หลังจากที่หลุดไปก็ผ่านสามงวดแล้วนะครับ เข้าหลักร้อยมา มีเลขเก้านะครับ ได้เลขเก้ามาสองงวดซ้อนครับเนาะ หลักร้อยครับ มาเลขเก้า ก็เมื่อวานนี่ก็ว่าสิลงแต่ว่าพ่อน้อยก็บ่มีสูตรนะเนาะบ่มีเวลาคำนวณสูตร เพราะว่าก็เร่งเร่งเพื่อจะให้งานเสร็จนะเนาะ ก็เลย เลื่อนมาเป็น มื้อนี้นะเนาะก็เลย ขออภัย FC หลายๆท่านนะเนาะที่รอให้พ่อน้อยลง คลิปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ ปกติแล้วนะเนาะพ่อน้อยก็สิมีเวลาคำนวณ สูตรบ่ว่าที่เป็นเลขล่างนะเนาะ ก็ยังบ่ได้ลงนะเนาะ เฮามาเบิ่งงวดต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เดินมาแล้ว3งวดซ้อนๆนะเนาะหลักร้อยนะครับ แต่ว่าเฮายังจับบ่ทันได้นะเนาะ FC ชอบตัวใดก็พิจารณาเองได้นะครับเนาะถ้าบ่ชอบตามที่ผม ชนให้เพราะว่าผมชนให้ บางครั้งก็บ่มานะครับเนาะมาตัวที่ผมบ่ได้ชนนะครับเนาะ FC ก็จับเบิ่งเอาเพราะว่าสูตรนี้ก็ถือว่า กำลังแม่นนะครับกำลังแม่น บ่จำเป็นที่จะต้อง เสียตัวที่ผมชนก็ได้นะครับเนาะ FC ชอบตัวใดอยู่ในสูตร ที่คิดว่า FC คิดว่า น่าจะมาจับเอาเองได้นะครับเนาะ เพราะว่า ต่างคนต่างคิดนะครับเนาะ เฮามาเบิ่งวิธีคำนวณครับวิธีคำนวณเฮาสิใช้ หลักร้อย ของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยของรางวัลที่1บวก9คงที่ครับ ได้ตัวแรกมาก็เดินไปตัวที่2บวก4นะครับค่า x ที่4เนาะแล้วก็เดินไป3ตัว เป็นสูตร5ตัวนะครับ เฮามาเบิ่งหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลข9ครับ งวดที่ผ่านมานะครับเอาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ครับหลักร้อยและหลักหน่วย9กับ0นี่ครับ9กับ0แล้วก็บวก9นะครับ9คงที่0บ่มีค่า9 2 18ได้เลข8เป็นตัวแรกครับเนาะ8แล้วก็9ครับ8แล้วก็9 9ไปบวก4อ้าว9บวก4เป็น13ได้3ครับ3แล้วก็4แล้วก็5ครับ สำหรับสูตรนี้ FC ชอบแบบใดก็ จัดไปครับเนาะ ถ้าไม่ชอบตามที่ตัวชนได้ครับเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดผมก็ทำไปตามสูตรนะครับเนาะ นำลงช่องต่อนี่ครับเป็นงวด ที่ 4 หลังจากที่หลุดนะครับ นะครับเนาะ งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ ถ้า FC ชอบตัวใดก็ พิจารณาเลยนะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งสูตรที่ 2 เป็นสูตรใหม่ที่ผมได้คำนวณขึ้นมาในมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้ก็เพิ่งจะเสร็จงานแล้วละ ก็เลยมีเวลานะครับ คำนวณหลักร้อยขึ้นมาใหม่นะครับ สูตรนี้ก็ เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก 272 นะครับเนาะ แล้วก็เดินมาสถิติก็อยู่ที่ 12 งวดนะครับ อยู่ที่ 12 งวด เป็นสูตร 6 ตัวนะครับ เดินยังบ่หลุดนะครับ ยังบ่หลุดนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้เดินดี ยังเดินดีอยู่นะครับ 12 งวดนะครับ วิธีคำนวณก็บ่ได้ หลายเนาะ นะครับ ถ้า สูตรที่คำนวณขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ นำลงช่องเป็นครั้งแรกนะครับ นำลงช่องเป็นครั้งแรก สูตรใหม่ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 13 ครับ เอามาเบิ่งวิธีคำนวณเลย วิธีคำนวณเฮาที่ใช้ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 1 บวก 6 คงที่ครับ ได้เท่าใดเฮาก็เดินไปสี่ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวที่ 4 มีค่า x ที่ 2 นะครับ แล้วก็ได้บวกลงมาได้ ตัวที่ 5 ตัวที่ 5 ก็บวก 2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ บวก 2 ค่า x ที่ 2 ก็ได้ตัวสุดท้ายแล้วเนาะ ตัวที่ 6 นะครับ เอามาเบิ่ง ว่าหลักหน่วยงวดนี้ตัวใด เลข 6 คงที่นะครับ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 1 หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 1 คือเลข 2 นะครับ ที่ออก 412 นะครับเนาะ เอาเลข 2 ไป นำเลข 2 มาบวก 6 ครับ 6 บวก 2 เป็น 8 ได้เลข 8 เป็นตัวแรกครับเนาะ 8 9 8 กับ 9 แล้วก็นับไปอีก 0 1 นะครับ ตัวที่ 4 บวก 2 ตัวที่ 4 มีค่า x ที่ 2 1 บวก 2 เป็น 3 3 กับบวก 2 อีกครั้งหนึ่งครับ 3 บวก 2 เป็น 5 จะได้ 890135 สูตรที่ 2 ครับละ สูตรที่ 2 เอามาเบิ่งสูตรที่ 3 กันต่อครับ สูตรที่ 3 ก็เพิ่งจะคำนวณขึ้นมาใหม่คือกันนะครับ แต่ว่าสูตรนี้มีหลุดบ้างหนึ่งงวดนะครับ หลุดบ้างนะครับเนาะ สถิติก็อยู่ที่ 14 งวดนะครับ สถิติอยู่ที่ 14 งวดนะครับเนาะ 14 งวดหลุดหนึ่งครั้งนะครับ เริ่มเดินแต่งวดที่ออก 019 นะครับ ก็มีค่า x ตัวที่ 4 นะครับ บวก 2 เหมือนกัน สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรนี้เฮาสิใส่หลักแสนของรางวัลที่ 1 บวกกันสองครั้งครับ หลักแสนของรางวัลที่ 1 บวกกันสองครั้งนะครับ ได้นะครับ ในงวดแรกครับ ได้ตัวใดก็เดินไปเลยนะครับ ตัวที่ 4 บวก 2 นะครับ เฮามาเบิ่งหลักแสนว่างวดนี้ได้ตัวใดนะครับ หลักแสนของรางวัลที่ 1 คือเลข 5 นะครับ หลักแสนของรางวัลที่ 1 คือเลข 5 เฮาสินำเลข 5 มาครับ 5 บวกกันสองครั้งนะครับเนาะ 5 บวก 5 เป็น 10 จะได้เลข 0 ครับ นับไปสี่ตัวนี่ 0 1 2 3 พอได้ตัวที่ 3 บวก 2 บวกค่า x ที่ 2 เป็น 5 ได้เลข 5 5 แล้วก็ 6 ครับ จะได้ 0 1 2 3 5 6 ครับเนาะ สำหรับสูตร นี่ก็เดินมา 14 งวด แต่ว่าหลุดหนึ่งครั้งนะครับเนาะ อยู่ในกรอบหกตัว ถ้าเราเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวก็สิบ่หลุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเลข 5 อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ก็สิเข้าเท่ากับว่าไม่หลุดเลย แต่ว่าผมก็บ่ให้เกินไปหกหลักนะครับเนาะ ไม่ให้เกินหกหลัก มันจะเยอะเกินไปนะครับเนาะ แค่หกนี่ก็หลายแล้วนะครับเนาะ เอาประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเอามาชนให้ FC ได้รับชมในงวดนี้อีก ถ้าพี่บ่ชอบตัวที่ผมชนก็จับเอาเองนะครับเนาะ ชนกันเอาเองได้ในคลิปนี้นะครับเนาะ มาเบิ่งตัวที่ชนสามสูตร ตัวที่ชนสามสูตร 8 ชนสองสูตร 9 ชนสองสูตรนะครับเนาะ แล้วก็ 3 ชนสามสูตรนี่ครับ มีเลข 3 สูตรแรกนะครับ แล้วก็4มีอยู่สูตรเดียวนะครับเนาะ5มีอยู่1สูตร2สูตร3สูตรนี่ครับตัวที่ชน3สูตรจะมี2ตัวนะครับเนาะ ถ้าเราจะเอาชน2ตัวอีกก็ที่มีหลายนะครับนี่ครับ8กับ9ก็ชน2สูตรแล้วก็1ก็ชน2สูตร0ก็ชน2สูตร ก็จะได้ ตัวเลข หมดทุกตัวเลยนะครับ8 9 0 1 3 5จะได้ตัวเลข6ตัวเลยหลักร้อยนะครับเนาะ จะเยอะเกินไปนะเราจะเอา ที่ชน3สูตร ก็จะได้ หลักร้อยแค่2ตัว นี่ครับ นะครับถ้าผู้ใดชอบ ที่ชน2สูตรหรือว่าสูตรใดจับชนกันก็เลือกเอานะครับว่าถ้าว่าชอบตามที่ผมชนให้ เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับน่าจะ มีให้เห็นนะครับ ได้3กับ5 FC ถ้าว่าชอบตัวที่ผมชนให้ นี่ครับ วันนี้ได้3กับ5นะครับ FC ชอบกัน ตัวใด จับเองได้นะครับ ถ้าคิดว่า บ่ชอบตัวที่ผมชนให้ ตามใจ FC เลยนะครับ ถ้า FC จะถามว่าผมชอบตัวใดนะครับ ทางด้าน หลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมชอบเลข5นะครับผมชอบเลข5นะครับ ชอบเลข5เลข3ก็ เป็นรองก็แล้วกันนะครับ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้อยเด้อที่ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางFC ไว้รับชม บ่ชอบก็ผ่าน เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ